หวานสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ฝากช่องด้วยนะคะ ช่องนี้หวาน wansugar ค่ะ กดติดตามไว้ด้วยแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้รู้ว่าแอดหวานอัปโหลดวิดีโอขึ้นมาแล้วนะคะสำหรับ episode นี้นะคะ เรามาที่คุณหลิวอี้หนิงกันดีกว่านะคะ เพราะว่าเรื่องคัมภีร์ร่วมฝันหรือว่าลิลิตท่องฝันจากทางไอชีอีไทยแลนด์นั้นกำลังจะมา on air แล้วล่ะค่ะ แล้วก็เรื่องนี้นะคะก็ได้รับการคาดหวังเป็นอย่างมากเลย เพราะว่าคุณหลิวอี้หนิงเพิ่งประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงจากเรื่องปรปักษ์จำนนนะคะ จากทาง Tencent Video ซึ่งในประเทศไทยก็ดูกันได้ที่ วี ที วี Thailand ค่ะ ก็เลยทำให้หลายๆคนคาดหวังว่าเออด้วย popularity ของคุณหลิวอี้หนิงเองนะคะ ความนิยมของเขาก็น่าจะช่วยทำให้คัมภีร์ร่วมฝันเองก็ประสบความสำเร็จ และที่สำคัญนะคะ นั่นก็คือนวนิยายต้นฉบับเนาะของเรื่องคัมภีร์ร่วมฝันเนี่ยเขาได้ถูกแบบเอ่อบทละครได้นำเอาเรื่องผลาญนะคะมาดัดแปลงเป็นบทละครนั่นเองค่ะ ก็เป็นบทละครที่ไม่มีชื่อนะคะของตัวละครในเรื่องผลาญก็จริง แต่ว่าจะมีไฮไลท์นะคะที่เป็นเรื่องราวเนี่ยที่เขาได้มีการเขียนบทแล้วก็สกัดเอานะคะที่มันเป็นไฮไลท์จริงๆเอาไปใส่ไว้ในชีวิตแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะกับนางเอกรวมทั้งชีวิตของพระเอกแล้วก็คนรอบข้างตัวละครอื่นๆด้วย เดี๋ยวแอดหวานจะมาเล่าในตัวที่เป็นบทละครให้เพื่อนๆฟังนะคะแอดหวานไปเอามาจากไปตูเดี๋ยวเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าเพื่อนจะเห็นว่ามันจะมีเงาๆของความเป็นชีวิตของเจียงหลวนแล้วก็เงาๆของความเป็นชีวิตของเอ่อท่านองค์ชายทั้งหลายที่มีอยู่นะคะสิบสามองค์ชายในวังหลวง <laughs> ในวังหลวงของเรื่องผานนั่นเองค่ะบางทีก็รวบเลยนะคะแบบ สาม สี่ character องค์ชายแบบเออมารวมไว้ในตัวของพระเอกก็มีเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคุณหลิวอี้หนิงนั้นนะคะกับซ่งจูเอ๋อก็อย่างที่รู้เนาะก็จับมือกันนะคะแล้วก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงจากปรปักษ์จำนนค่ะทีนี้นะคะละครเรื่องใหม่นะคะ A Dream Within a Dream นะคะคัมภีร์ร่วมฝันนี่ก็ได้ฤกษ์ on air แล้วสักทีนะคะคุณหลี่อี้ถงของพวกเรานั้นเป็นดาราสาวที่ถ่ายทำซีรีส์ไว้เยอะนะเพื่อนๆมีเจ็ดนะคะเจ็ดเรื่องด้วยกัน แล้วก็ตอนนี้พอเรื่องนี้ออกมาเดี๋ยวก็เหลืออีกหกเรื่องนะคะ เดี๋ยวก็ต้องหาเวลามา on air นั่นเองค่ะ ก็เป็นว่าวันที่ยี่สิบหกนี้นะคะ วันที่ยี่สิบหกก็เตรียมดูได้เลย แล้วก็ส่วนที่เป็นตัวตัวอย่างที่ถูกตัดออกมามียอดวิวนะคะ คนเข้าไปดูมากมากมายหลายล้านคนเลยทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นก็คาดกันว่าในวันที่ on air ก็น่าจะได้เขาเรียกว่าแพลตฟอร์ม ไอชีอี นะคะของจีนเองก็น่าจะเป็นเรื่องนี้น่าจะเป็นที่หนึ่งน่าจะเป็นที่หนึ่งของแพลตฟอร์มในวันที่ on air นะคะในวันแรกด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองค่ะ เอาละค่ะสำหรับคุณหลี่อี้ถงเองพวกเราก็ต้องให้กำลังใจเธอนะคะนานแล้วที่ไม่ได้เจอเธอ on air ออกมาส่วนทางด้านคุณหลิวอี้หนิงทุกคนก็คงจะดีใจที่มีผลงานของหนิงเกอนั้นให้ชื่นชมกันอีกแล้วนะคะโดยเฉพาะแบบเออนางเอกก็เป็นนางเอกที่เพิ่งร่วมงานกันเป็นครั้งแรกด้วยแล้วก็มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีทั้งคู่เลยนั่นเองค่ะจำนวนการจองนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็คือเกิน หนึ่งจุดห้า ล้านไปเรียบร้อยแล้วซึ่งก็ถือได้ว่า ทางทีมงานก็เซอร์ไพรส์เลยเช่นเดียวกันนะคะ ดีกว่าที่ทีมงานเขาคาดการณ์กันไว้อีกเขาคาดว่าเออน่าจะประมาณปิ่มปิ่มล้านอะไรเงี้ยแต่นี่ทะลุไป หนึ่งจุดห้า ล้านเลยนะคะ ก็ดีใจกับทาง ไอชีอี ด้วยนะคะ ก็ทำผลกำไรได้เยอะๆ เราจะได้มีซีรีส์คุณภาพดีๆดูกันต่อไปเรื่อยๆค่ะ จริงๆตารางเดิมของเรื่องนี้ก็คือ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะคะ แต่ว่าก็ถูกเลื่อนมาให้เร็วขึ้นก็คือเป็นวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนั่นเองค่ะ โอ้ยออนมาเถอะนะคะ โอ้พร้อมค่ะ พร้อมมากเลยนะคะ ในตัวอย่างนะคะที่เราได้เห็นในเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยก็คือซ่งอี้เหมิง คือนางเอกของเรานั้นเดินทางเข้าไปในโลกหนังสือค่ะ แม้ว่าเธอนั้นจะคิดว่าทุกคนในหนังสือคือคนคือคนกระดาษ เออไม่ใช่เรื่องจริงอะไรเงี้ยนะคะ ในตอนแรก แต่ว่าพอพอเธอเข้าไปแล้วเปลี่ยนพล็อตเรื่องนะคะ โดยตั้งใจจะเปลี่ยนแต่ว่าทำให้ตายแล้วไอ้ไอ้คนที่มีชื่ออยู่ในกระดาษอะไรเหล่านี้เกิดมาเหมือนกับมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันทีค่ะ ก็ทำให้นางตอนที่นางเอกของเราตอนมาเจอหนันเหิงนะคะ ก็บอกว่าเออนี่เออไม่สามารถจะเปลี่ยนชะตากรรมของเขาได้อยู่แล้วนะ แต่ว่าหนันเหิงก็บอกว่าถ้ามีกฎเกณฑ์แล้วก็มีผู้ควบคุมใดๆในโลกนี้จริงๆแล้วก็ข้านี่แหละควรจะเป็นแบบผู้เขียนเองนะคะ ซงอี้เหมินนางเอกของเราก็เปลี่ยนความคิดของของเธอเองเช่นเดียวกัน แล้วก็กำหนดชะตากรรมของเธอพยายามพยายามจะกำหนดไว้ในมือของตัวเองนั่นเองค่ะ ซึ่งก็เป็นอะไรสั้นๆตัดมาสองนาทีเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าสองนาทีนี้ก็เป็นตัวอย่างที่มีคนยอดยอดวิวอ่ะสาม สามล้านขึ้นไปแล้วในช่วงเวลาไม่ถึงหนึ่งวันนะคะ ก็มีคนเก็บสถิติกันไว้ด้วยนั่นเอง ซึ่งก็ทำให้เรื่องนี้เป็นที่คาดหวังกันมากเลยนะคะ ทีนี้ในส่วนของตัวอย่างนั้นก็จะมีฉากกองกำลังทหารด้วยนะคะ ก็พระเอกของพวกเราหนานเหิงในเรื่องนี้ในบทละครชื่อว่าหนานเหิงนั่นเองนะคะ เขาจะอยู่แถวหน้าตลอดเพราะเขาต้องเป็นผู้นำทัพอยู่แล้ว เอาง่ายๆค่ะ แล้วก็ที่น่าสังเกตนะคะ มีคนคุ้นหน้าคุ้นตาของพวกเราใช่ไหมคะ ก็เว่ยเหลียงมาเนาะหวังเฉิงซีนะคะ มารับบทเป็นผู้พิทักษ์นะคะ คนสนิทของหลิวอี้หนิงอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เขาเล่นเป็นเว่ยเหลียงนะคะ ก็เป็นโอ้คนที่แบบในบทละครของของปรปักษ์จำนนให้เขาตายไปอ่ะเพื่อนๆจำได้ใช่ไหมอืมพี่เขาพี่เคราดำอ้วนๆนั่นแหละนะคะ ในเรื่องของคัมภีร์ร่วมฝันก็มาเป็นนะคะ ทหารคนสนิทนะคะ ของทางด้านพระเอกอีกแล้ว ก็ยังคงมาปกป้องหลิวอี้หนิงในเรื่องนี้อยู่ดีคัมภีร์ร่วมฝันค่ะ ซึ่งก็ทำให้ชาวเน็ตหลายคนก็อุทานว่าอ้าตายแล้ววัยสาวเว่ยเหลียงนะคะ ได้แบบมากับชาติมาเกิดอีกครั้งมาอยู่ด้วยกัน <laughs> ใหม่เอี่ยมเลยนะคะ ในมิติใหม่โลกใหม่ในคัมภีร์ร่วมฝันหลังจากที่มีชะตาร่วมกันในปรปักษ์จำนนมาแล้วนั่นเองค่ะนางเอกนะคะควรจะทำอย่างไรเมื่อเธอบังเอิญนะคะข้ามเข้ามาในมิติของบทนะคะบทบาทในหนังสือค่ะกลายเป็นนางเอกที่ถูกคนร้ายนั้นใช้ประโยชน์นะคะแล้วก็เป็นหมากที่พร้อมทิ้งแล้วก็ถูกทรมานจนตายตายแล้วตายอีกตายแล้วตายอีกนะคะ <laughs> ซ่งเสี่ยวอี้นะคะก็ไม่จำเป็นต้องคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยค่ะแน่นอนว่าเออตัวเองนั้นในตอนแรกเนาะขี้ขลาดใช่ไหมก็วิ่งหนีก่อนละกันจะหนีให้ไกลที่สุดเท่าที่จะหนีได้นะคะถึงแม้ว่าจะมีแผนสมบูรณ์แบบขนาดไหนแต่ว่าหนีไม่พ้นเลยนะคะเพราะว่านางเอกพยายามจะเปลี่ยนโครงเรื่องนั่นเองแล้วก็จะไปเออเอางี้ดีกว่าเป็นนางเอกใช่ไหมเดี๋ยวจะไปแต่งงานกับตัวประกอบชายอื่นๆละกันแต่ว่าอย่างไรก็ตามนางเอกก็ไปตกอยู่ในวงจรซ้ำซากจำเจโดยอัตโนมัติก็คือต้องไปอยู่ข้างกายของหนานเหิงนะคะแล้วก็พบกับวิธีการตายที่ไม่ซ้ำซากจำเจเลยค่ะหนึ่งร้อยแปดวิธีเลยนะคะ <laughs> สิ่งที่เรียกว่าความตายในตอนต้นเนี่ยในที่สุดแล้วนางเอกของเราก็ตระหนักได้ถึงความเป็นจริงนะคะนั่นก็คือไม่ว่านางจะพยายามมากเพียงใดเนี่ยไอ้โครงเรื่องนะคะของในนิยายในบทละครที่ตัวเองแบบอืมตัวเองได้สัมผัสมาเนี่ยก็จะผลัก จะผลักนางเอกให้ไปอยู่ข้างพระเอกหนานเหิงเสมอค่ะแล้วก็แน่นอนนะคะในโลกกระดาษที่เป็นตัวอักษรเหล่านี้มีตัวละครนับไม่ถ้วนเลยที่ถูกกำหนดเอาไว้มานานแล้วนั่นเองค่ะบางตัวนะคะก็ติดอยู่ในวังหลวงเลยอยู่ในวังลึกๆบางตัวถูกจำกัดให้อยู่ในตระกูลชั้นสูงค่ะบางตัวก็ถูกกดดันจากการแข่งขันของแบบโลกของผู้หญิงโบราณอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ตัวละครบางตัวก็วิ่งนะคะเพื่อชิงอำนาจบางคนก็โหยหาความรักและอิสรภาพค่ะบางคนก็ทำได้เพียงแค่ต้องร่ายรำไปเรื่อยๆท่ามกลางความหวาดกลัวในขณะที่ถูกพันธนาการเอาไว้นะคะบางคนก็ใฝ่ฝันที่จะแบบบินขึ้นไปบนท้องฟ้าคือขึ้นสวรรค์ไปอะไรก็ว่าไปคือแต่ความหลงไหลของพวกเขาก็ถูกกัดกร่อนลงด้วยข้อจำกัดแล้วก็เรื่องราวที่มันมีอยู่ในในเรื่องนี้นะคะในคัมภีร์เขาเรียกว่าอะไรเดียในบทที่นางเอกของเราก็มีส่วนร่วมในการเขียนด้วยนั่นเองนะคะก็เรียกได้ว่านี่ไม่เพียงแต่เป็นเรื่องราวการต่อสู้ที่ดุเดือดระหว่างซ่งเสี่ยวอี้นางเอกนะคะผู้ขี้ขลาดค่ะแล้วก็ยิ่งกลัวหนันเหิงด้วยกลัวหนันเหิงมากๆเลยในตอนแรกนะคะแต่ว่าในที่สุดแล้วนางก็หันหน้ามาสู้นะเพื่อนๆซึ่งเรื่องนี้นะคะเขาก็จะสะท้อนให้เห็นแค่ว่ามันเป็นการต่อสู้ระหว่างตัวตนเล็กๆนะคะซึ่งก็เปรียบเทียบได้ก็คือนางเอกนั่นเองค่ะกับทุกๆนะคะโชคชะตาที่ถูกกำหนดเอาไว้ล่วงหน้าแล้วแต่ว่านางไม่ยอมนะคะจะให้นางตายซ้ำตายซากตายอยู่ตายตลอดมันก็ไม่ได้นะคะตายอยู่ตายอีกแล้วอะไรเงี้ยก็ต้องสู้นิดหนึ่งนั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามารอดูฝีมือของผู้เขียนบทกันนะคะซึ่งเขานั้นได้ไอเดียแล้วก็ adapt เนาะมามีการดัดแปลงมาจากเรื่องราวจากต้นฉบับเรื่องผลาญนั่นเองนะคะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะแอดวานก็ลาไปก่อนสำหรับ episode นี้นะคะฝากช่องด้วยนะคะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวละคร on air เราก็จะมารัวๆกันเนาะมันน่าจะมีคอนเทนต์ที่น่าสนใจมากมายมีประเด็นที่สามารถจะหยิบมาพูดคุยได้เรื่อยๆนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ